กำลังซ้อมกันอยู่ก็เลยว่าก่อนสิเปิดฤดูกาล พอดีมีโปรเจกต์หนึ่ง กับพาลูกพาเต้าเฮ็ดนี่ล่ะก็คือโปรเจกต์เรื่องเพลง เรื่องงานโชว์ โชว์ปีนี้ก็เลยว่าสิเอาพ่อกับแม่ ก็ขออนุญาตยกพ่อกับแม่ขึ้นสู่เหนือหัว ก็เลยว่ามาหา
เดี๋ยวไฟไปไว้เท่า ไฟ เอาไว้เท่าไฟเท่าจั่ว
ว่าเดี๋ยวยากขึ้นเครื่องสลิงมา
โอ้ยบ่แม่น คือความหมายนี่ว่า คือในผลงานเพลง ที่จะเฮ็ดในฤดูกาลนี้เป็นเพลงเป็นเพลงโชว์ใหญ่เพลงโชว์เปิดนี่จะเอาเทิดทูนใช้คำว่า
ที่สุดไหลน้ำเนาะ
จุดหมายน้ำก็ต้องไปพุ่นแล้วพัทยาพุ่นแล้วครับ
เอา
ก็เลย
ลูกเพ่ง
รูปที่เอาคืนนี้เอารูปนั่นวะที่เฮ็ดให้ไหม
ลูกไหน
รูปที่หัน ที่อยู่ข้าง
ที่อยู่ข้างฟ้า
แม่นเอารูปนั้นเอาขึ้นไป
อันใดมันสวยก็เฮ็ดเอา
แล้วไปวันนี้ ก็เลยมาขอพรจากแม่สิมาพาลูกพาเต้านี่มาขอพรจากคุณแม่นี่ล่ะขอพรจากถือว่าเป็น คุณพ่อสงกรานต์นี่ล่ะคุณพ่อสงกรานต์ก็อยู่น้ำห้องนี่ล่ะแต่อยู่น้ำคุณแม่เนาะ
พระเยซูการมือบ้านนี่เป็นลูกจูฝนตกตัวไปอันลูกที่พ่ออยู่ไสผมก็สิเอามาอันนี้พะนะ เล่าเลยมาเอาไป
เอากับรูปใดก็ได้คือเก่านั่นล่ะรูปพ่อพ่อพูดดอก
รูปที่อยู่เก้าอี้
เยอะแยะบ่ยากดอกพ่อก็อยู่ได้
ใส่ลูกนั่งนี่ก็
รูปนั่งเก้าอี้
สิมาขอพร
ปกติ
ได้ล่ะ
นั่งอยู่เก้าอี้แม่
เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาไปแล้วแต่หมู่บ้านนี่
ครับ
ถ้าพ่อบ่เห็นนั่งอยู่เก้าอี้แล้วแม่เกียร์มาก
เขามาเอาไปแต่หมู่บ้าน
ขออนุญาตบาดค่ำเดี๋ยวจะเปิดพระอบเนาะ
โอ้เปิดพระโอเคค่ะ
เปิดมาทำการแสดงความ
มาทำการแสดง
ห้องลับค่ะห้องลับ
โอ้เฮ็ดดีเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กล่อง กำลังไปเอาอะไรกันพี่น้อง
ลุ้นนะคะ
เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ปาดแม่หยังคือลังหลาย
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับแป๊บเดียวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่
เออนั่น ถ้า เฮาถ่ายอยู่ข้างนอกพี่น้อง ตอนนี้ ปาดเดี๋ยวพุ่นน่ะ ได้ ความสวยงามพี่ อันนี้คือ
ชุดพ่อ บอสโจนะครับ อันเนี้ยเป็นชุด อุ้ยโลโก้จำเนี่ย โลโก้จำชุดนี้ได้ที่พ่อโจใส่เนี่ยชุดสีขาวตั้งแต่นานๆแล้ว
อันนี้อันที่ตัดไว้
ตัดไว้ลูกนิมิต
โล
เก้าอี้สีฟ้านั่นล่ะเขาเอาไปแล้ว
นี่โลหมอล
เดี๋ยวจะเป็นรูป ของพ่อเนี่ย
ครับ
ที่เก็บสะสม
ขุมสมบัติ
เดี๋ยว
กุ ให้พี่น้องมูลมั่ง
มูลมั่งสัก
<laughs> มูลมั่งพี่น้อง มูลมั่ง
เก็บไว้ดู
เป็น
คุณค่าทางใจ
ใช่ แล้วก็ประเมินค่าไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้จริงๆเลยพี่น้องป้าดถือว่าเฮานี่เนาะโชคดีคักเนาะได้เข้ามาถ่าย
เห็นแต่ในคลิปเนาะ
นี่ไม่เคยได้เห็นนะไม่เคยมาเลย
ชุดลาย
นี่ นี่ไง
เนี่ยมีรูปถ่ายด้วยสีแดงลายยาวแบบนี้เลย
เป็นชุดใน
นี่แม่ชุดนี้สวยแท้นี่
เนี่ยผมมักสุดผาไว้
นี่แหละ
กระเป๋าไว้
นี่แหละผู้เฝ้าบ้าน
เป็นชุด
เห็นเราคิดว่าตอนมากแบบเก่าประมาณนี้
ชุดผู้ชายสมัยใดผู้นั้น
เหมือนเหมือนยุคแหม ยุคมานี่ก็มายุคใหม่ยุคใหม่ อันนั้นชุดหมอลำชุด
เฮา
แต่ผมเนาะแต่คุณพ่อเนาะ
บรรยากาศ
แต่พ่อ
ใช่ล่ะ
พี่น้อง
อันนี้เป็นไม้กับแก็บของพ่อสงกรานต์
มีจำชุดนี้ได้ครับในชุดสีขาวเนี่ย เห็น
พี่น้อง
ใส่แล้วก็ชุดนี้
เทิงตายเทิงมือสั่น
เราบ่เคยพบเคยเห็นเห็นแต่ในโทรทัศน์
เฮาก็เบิ่งแต่ YouTube เนาะ
วันนี้ถือว่าเป็นรายการตีท้ายครัวนะ
นี่ ฮะ
เขาเห็นแต่ในช่อง
เปิดบ้านเป็นรายการ
แอดมินอุ้ม
แอดมินวันนี้เป็นรายการเปิดบ้าน ใช่
เปิดบ้านยา
เอาเสาขี่แล้วบ่เนี่ยคันนี้ไหม
เปิดกูเลยนะ
โอ้เอามา
เห็นหมดเลยนะครับถือว่า
กลายเป็นหมองวางหมอนแล้ว แต่กี้แล้วขี่ดีดี อาณาจักรของบ้านนำวงศาหรือว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเป็นบ้านหลังแรกนะครับ เป็นบ้านของพ่อสงกรานต์แม่สุภาพนะครับผมบอสโจพ่อผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี่ตั้งแต่น้อยๆนะครับ
คุณพ่อสงกรานต์
โอ้ยูทูบเบอร์มาหลายเถอะเนาะ
ไม่เคยเห็นนะครับ
บ่ต่ำกว่าหมื่นแต่
ตั้งแต่
ยังเลยนี่ยังเลยพี่น้องมือใหม่มือใหม่
ไม่เคยมา
อุ้ยสวยจังเลย เคยมาแล้ว เคยมาแต่สมัยพูนปีแรก
ไปดูครัวหรือยังลูก
ยังเลยครับแม่ครัวนี้ก็ทำใหม่ แต่ก่อนตอนนั้นมายังตอนที่เราออดิชั่นตรงนี้ยังไม่มี สมัยเข้ามาออดิชั่นเป็นลำเพิ่นปีแรกพี่น้อง
ขั้วไหมครับแต่จะขั้วกระดาษอยู่
เอานี่ห้องอีหยังนี่
อันนี้ห้องแต่งตัวย่า
ป้า
ป้าย่าสวยมากเลยนะครับ
อันนี้ห้องใส่เสื้อผ้า
อ๋อ ครับผม
พี่น้องวันนี้เปิดบ้านย่านะครับ
นี่ห้องเป็นห้องแต่งห้องใส่เสื้อผ้าเวลาย่าอาบน้ำเสร็จ
อืม
แกจะเข้ามาใส่เสื้อผ้าตรงนี้
นะครับ คุณนะ
พี่น้อง
สะอาดสะอาด ปาดหวานสาวซ้ำหน่อยไหมลูก
เป็นสาวแล้วครับ
ลูกคุณย่า
ย่าตอนเป็นสาว
ดูเลยลูกดูเลย
ครับ
ประมาณ40 นิดนิด
โอ้ นี่นะครับ ว้าของแต่งตัวพี่น้องกระจกเครื่องสำอางครบ เหมือน
ห้องแต่งสวยมากค่ะทุกคน
น่าอยู่มากนะครับ
สะอาดสะอาด มายังนี่ พ่อพามายังเหนียว หูเรื่องบ่นี่ โอ้ย โอ้ข่อยกะวันสิมีแต่ข่อยแล้วได้ทายว่า ปาดนางเอกซอยครับ โชว์บูชาครูป้าดหน้าตาของศิลปิน โชว์ใหญ่ปีนี้พี่น้อง
ขอพรจากคุณย่าคุณพ่อ คุณแม่คุณพ่อ แป๊บเดียวนะครับ
แป๊บหนึ่งพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศ
นี่ ต้นนี้ ต้นนี้
เทียนก็นี่
นี่ไง
นี่เทียน
กระเป๋าแบรนด์เนม นี่ทอง
ได้หมด ได้หมด
เราต้องออก เราต้องถ่ายให้คุณ
จับลูก